ความภาคภูมิใจที่ผมมีนะครับในความเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะก็คือเราสามารถสื่อสารความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยให้กับหลายๆคนได้ สำหรับงานวิจัยที่สนใจอยู่นี้ก็คือการศึกษาลักษณะของสมบัติของฟิล์มบาง โดยการใช้ polarization ของแสงเป็นหลัก มาวิเคราะห์ว่า polarization เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง ซึ่งเราสามารถอ้างอิงกลับมาได้ว่าสมบัติของฟิล์มเนี่ยเป็นยังไงได้บ้าง เราก็เอาไปช่วยนะฮะในการตอบโจทย์ของภาคอุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์นะฮะในการวัดลักษณะของฟิล์มพวกนี้ได้ครับ รู้สึกตื้นตันมากนะฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพสวททำให้เราได้รู้จักถึงความเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการแรกที่เด่นที่สุดทำให้ทุกคนที่เข้ามาสัมผัสในโครงการนี้ รู้สึกภูมิใจในความเป็นพสวทครับ